สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Night Crows อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเลเวลนะ ซึ่งการเก็บเลเวลเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนจำเป็นต้องทำมากๆ เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนคลาสเนี่ยมันมีข้อกำหนดเรื่องเลเวลเข้ามา อย่างปัจจุบันเราเป็นคลาสสองใช่ไหมการที่เราจะเปลี่ยนเป็นคลาสสามได้เราต้องมีเลเวลห้าสิบห้าก่อน ซึ่งผมบอกเลยว่าหลอด อี เอ็กซ์ พี บวมมากๆ วันหนึ่งนี่เก็บเลเวลได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะแบ่งเรื่องของการเก็บเลเวลออกไว้เป็นสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือการเก็บเลเวลแบบปาร์ตี้ และแบบที่สองคือการเก็บเลเวลแบบโซโล่คนเดียว ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะมีคำถามอยู่ในใจว่าเออเราควรเก็บเลเวลแบบเป็นปาร์ตี้หรือว่าเก็บเลเวลแบบคนเดียวอันไหนไวกว่ากัน มันต้องดูแบบนี้ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวละครเรากับเพื่อนๆในทีมเนี่ยมีค่า status ใกล้เคียงกัน ผมแนะนำว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ผมแนะนำว่าไปเก็บแบบเป็นปาร์ตี้จะดีกว่า เพราะว่าหนึ่งมันจะได้ช่วยกันตีได้ สอง เผื่อมี buff ของบางอาชีพทำให้เราจบมอนได้ไวขึ้น ก็ทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติ status ของเรากับเพื่อนในทีมเนี่ยต่างกันค่อนข้างมาก เช่นตัวละครเรามี status โจมตีกับป้องกันเนี่ยอย่างละสี่ร้อยอ่ะ กับเพื่อนอีกคนนึงมีโจมตีกับป้องกันอย่างละสองร้อยเงี้ย ถ้าเราไปฟาร์มด้วยกันมันจะดึงกันละ เราจะไปฟาร์มมอนเลเวลหกสิบ เพื่อนที่ status น้อยก็ฟาร์มไม่ได้ ก็จะกลายเป็นว่าไปดูดเรา ส่วนถ้าเราจะมาฟาร์ม monster level สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ก็กลายเป็นว่าตัวละครเรา status เยอะ แต่มาฟาร์มกับมอนกิกี้ก็กลายเป็นว่าเสียโอกาสไปเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติ status เรากับเพื่อนในทีมต่างกันมาก ผมแนะนำว่าแยกกันฟาร์มไปโซโล่เลยดีกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมดูด้วยว่า ในตี้ของเราอ่ะมีพระต้องแบกหรือเปล่า เพราะว่าพระนี่ค่อนข้างเป็นตัว support ที่สำคัญในสงครามนะ ถ้าพระไม่มีเลเวลก็จะยืนในสงครามได้แป๊บเดียว อ่ะเดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงเรื่องของการเก็บเลเวลแบบเป็นปาร์ตี้นะ มันจะมีค่าใน setting ตรงนี้ที่ผมแนะนำว่าควรจะต้องตั้งด้วย อ่ะให้เพื่อนๆเข้ามาหน้า setting ตรงนี้ก่อนนะครับ มาหน้าต่อสู้ เห็นตรงนี้ไหม โหมดมารยาทเนี่ยผมแนะนำว่าทุกคนในปาร์ตี้ควรจะเปิดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดโหมดมารยาทเนี่ยเวลาเราไปฟาร์ม ตัวละครแต่ละตัวในปาร์ตี้เนี่ยมันจะไม่มาตีมอนตัวเดียวกัน มันจะแยกกันตี แล้วผมก็แนะนำอย่างหนึ่งว่าระยะการล่าถ้าเกิดจะฟาร์มเป็นปาร์ตี้นะสัก สามสิบ เมตรกำลังดีนะครับ ยี่สิบ เมตรบางทีมันใกล้เกินไป สามสิบ เมตรเนี่ยคือให้ทุกคนมายืนอยู่ตรงกลางจุดเดียวกันก่อน แล้วค่อยกด auto ไปคนละทิศคนละทางนะ โดยที่เปิดโหมดมารยาทไปด้วยนะครับจะดีกว่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของการเก็บเลเวลแบบไหนให้ไวนะ ก็ก่อนจากกันไปบอกผมหน่อยครับว่า ทุกคนคิดว่าการเก็บเลเวลเนี่ยควรเก็บเลเวลแบบเป็นปาร์ตี้หรือแบบโซโล่ไวกว่ากันครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้า status ไม่ต่างกันมากเก็บแบบเป็นปาร์ตี้ไวกว่า แต่ถ้า status เรากับเพื่อนในทีมต่างกันค่อนข้างมาก แยกกันเก็บจะไวกว่าครับ ไงก่อนกดปิดคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม